มาอีกแล้วกับคอนเทนต์น้ำดื่ม จากผู้ใหญ่ใจดี มาอีกแล้วคอนเทนต์ผู้ใหญ่ใจดี
เออผู้ใหญ่ใจดีตลอดเลยเผื่อใครีอ่ะ
ผู้ใหญ่ใจด <laughs> เรือใคร
ฮะ
เพื่อใคร
เออ
อันนี้จากบ้านฮักไหนเหรอคะครูเอก
หนูก็ไตเติ้ลสองคน
โยดโยดไตเติ้ลไหนอีกกูไม่รู้จัก
ไตเติ้ลไหนไตเติ้ล
ลุงไม่มี
โอ้ยนั่นเด็กที่
สอง
ไตเติ้ล
มันมา ป่ามา คอนพระเอกกันนะ
ฮะไม่มีเออฮะ
โอ้ยมันเป็นพระเอกแล้วนั่นไตเติ้ลน่ะ
ไตเติ้ลไหนวะ
ไตเติ้ลไหนอ่ะ
เออเออ
ข่อยก็อีมุยแล้วของชีอันนึง
หนาคุณคุณเป็นแฝดกัน
อ๋อเป็นแฝดกันนาคือเธอเนี่ยบ่า
แมน
อ๋อชื่อไตเติ้ล
แมนอันเนี้ยไตไตไตปลา
<laughs>
ใช่ตอนนี้
จากใครก็
พี่เก่ง
โอ้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เก่ง
เพิ่นมาเห็นเด็กน้อยซ้อมตากแดดเพิ่นก็เลยว่าเออโอเคเลี้ยงเด็กน้อยก่อน
โอ้ย น่ารักเท
เอาไปให้ครูได้ไหมครูได้ไหม
มันร้อยยี่สิบขวดได้อยู่มั้ง
เย็นเย็น อิชิ Energy เพิ่ม Energy แล้วก็ยิ้มหวานๆ เต้นฮาวๆ อะไรค่ะ
เรามารับน้ำแบบสวยๆนะคะ ถึงมันจะแปลกตา <laughs> สวัสดีค่ะเรามารับ
โอ้ย
โอ้ยอ่ะอุ้ย
อุ้ยสีม่วง
ไม่เอาองุ่น
พระเอกต้อม
เปล่าเลือกเร็ว
เป็นยังอ่ะเรือเรือแอดมินสี่คนคืนห้องบอ
ๆบอแมนผู้เขาถ่า
เรือเลยบอหยอกเลย
เจบอลต้องมีน้ำอันนั้น
น้ำมนต์
เออวันนี้วันพระ
มื่อนี้มันพาไม่
อุ้ยวันนี้ไม่ได้ว่าจุดวันนี้ไม่ได้จุด ธูปเลยจุดเทียนไหว้ศาลเลย
ว่าบาปหรอ กับเราอิ่มและล่ะอีหลีมื้อนี้เพิ่นใหญ่เขาหลายอยู่
เห็นแล้ว เออ เออดูเอาของใคร
คืออะไร
ของหนู
เขาโอ๊ยจับไปได้ตั้งนานสิบคนแล้วเจมบอลยังไม่ไปไหนเลย
มันบ่เย็น
เอา
<laughs> เอาไปใส่น้ำแข็ง
หรือจะให้ฉันทำให้เขาทุกอย่างใช่ไหมเจมบอลเหลือเหลือป้อนเขาปากใช่ไหมโอเค เดี๋ยววันหลังมึงนอนอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวไปป้อน
<laughs> อ่าน้องใบเตยเนี่ย
พี่น้องพี่น้องมีแฟน
ขอบคุณพี่เก่งนะคะพี่เก่งลายพรางใช่ไหม
เฮ้ย
พี่น้องมีแฟนเหรอ
มีแฟน
เหรอหนูเพิ่งรู้
ว่าเอาอะไร
ได้เอาไปให้
น้ำเก๊กฮวยมี
เขาเอาไปเรียบร้อยแล้วจ้า
เอาไปแล้วพี่แบงค์เอาไปแล้วค่ะ
อ่ะบอกเขาบอกเอาเก๊กฮวยว่าจะเอาเก๊กฮวย
อุ้ยอยากกินเก๊กฮวยนี่
สองขวดเลยป่ะจ้า
ได้อยู่ค่ะขวดเปล่าทั้งหลัง
ว่าให้พิเศษจักรอบแน่โอ้ขอบคุณค่ จะเอา ขอบคุณเลย ได้ค่ะแม่
ถ้าวันนี้ไม่ได้เรื่องพรุ่งนี้มึงเตรียมตัวตาย
บอกเอาเคลียร์ไว้เลย เราต้องแกง
จะคงจะเคลียร์จะอะไรก็ตามแต่
แกงนี่แกงนั่นให้น้ำไม่ดื้อ
แกงนี้แกงนั่น
วางงานอะไรไว้ให้ไม่เคยสำเร็จสักที
แม่ก็เนี่ยเดี๋ยวจะปีนขึ้นเอาให้เนี่ย เสร็จแล้ว
กระจังหน้ากระเจิงเนอร์กระจังอยู่ไหน
อยู่เก็บไปหมด
เอาคอไหม เอาคอไหมนี่
เอาแล้วเนาะมันใส่เสื้อบริสุทธิ์เขาจะเอาบริสุทธิ์มาแจกไม่ยิ่งอยู่
ไม่เกิดวันที่สุด
<coughs> เพราะเสื้อสีม่วงมันไม่สวย
เหลือ
เลยใช่ไหม
โอ้บรรยากาศ
มีใครวนสองรอบไหมเนี่ย
มันเป็นยางมากเลย
เดี๋ยวจะทำเอง
เราจำหน้าได้อยู่
เรามีคลิปอยู่ใช่ไหม
เออ
เราเก็บหลักฐานไว้ครบทุกคน
มีสักกายมีกี่รอบแล้วนี่
เพิ่งมาไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี่
หรอใช่หรือเปล่า
ใส่ร้ายอ่ะ ใส่ร้ายอ่ะ
เบอร์สิบหกมาสามรอบแล้ว
อีโด่งไปนับอาจารย์ดนตรีไปกี่คน เขาจะเอาไปฮะ
โอ้ย เขาเอาด้วย เอาคนหนึ่งขอบคุณนะคะขอบคุณครูเอกกี้เป็นธุระให้อีกแล้วน่ารักกับลูกๆทุกคนตลอดนะคะ
ขอบคุณ เออเราเห็นน้องๆแดนเซอร์นะซ้อมเต้นเหนื่อยแต่บางคนไม่ได้เหนื่อยนะแอปแอร์เหนื่อยเฉยๆเต้น
แอบแอนเหนื่อย
ที่เหนื่อยเพราะเต้นไม่ได้
<laughs> ไม่
ถ้าเต้นเหนื่อยในบนเวทีไม่ว่าเลย
ครูเหนื่อยอะไรรู้ไหมเหนื่อยตา <laughs> เหล่แล้วกอกแล้วกอกอีก
เออเหนื่อย คอเอียง
ตาจะเล่แล้วกอกแล้วกอกอีก ลงท่าใหม่ วันนี้รับท่าใหม่นะคะ ขอบคุณพี่เก่งนะคะท่าคอนโทรลนะคะ
แกงตำ
เฮ้ยเราเราขอไปแอบส่องห้องซ้อมได้ไหมอะ
รถด่างมาดิ
อันนี้คือห้องซ้อมนะคะ ซ้อมเพลงนะคะ แล้วอยู่นานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาลองคืนห้องกสิติลิขสิทธิ์ก็ต้องฟาออกโดยนางเอกแก้วนะคะ แล้วก็พระเอกทินนะคะ เอายังมาลองอยู่บ่ นึกว่าซ้อมแล้ว
ว่างจากซ้อมเต้นแล้วก็มาซ้อมอันนี้ต่อ
<laughs> ก็นึกว่าเธอซ้อมแล้ว
ซ้อมแต่ว่าท่านได้ซ้อมอยู่
อ๋อเหรอ
เพิ่งจะ ตามคิว
เดี๋ยวเราส่องนี่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะเบื้องหลังนะคะ นี่อาจารย์นะคะ แต่ละคนนะคะ ฮะ เอาเข้าไปบ่ได้ไงเสียงดัง เขาเข้าไปบ่ได้เพราะเสียงดังเด้ล่ะครับเป็นอันนึงคือเดี๋ยวมาสิเจอพี่ลิ
ความอยากถ่ายเนาะ
พี่ลิเออความอยากทาย เดี๋ยวเจอพี่ลิมาทำไงอ่ะโอ้ อันนี้ก็สีพัดลมใหญ่นะคะ พัดลมวัดแม่นบ่นี่เอาบ่แม่น แล้วน้องๆก็ช่วงนี้ก็จะเป็นการทวนท่านะคะ เพราะว่าครูเพิ่งปล่อยท่าโชว์สเต็ปใหม่นะคะ นี่น้องแฝดต้องชวนท่ากัน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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 จำได้แปดเดียวแปดที่สองปล่อยให้แล้วตามเวรตามกรรม
แปดสองตามเป็นตามคำ
อ้าวคนนัดมาแล้ว
ฮะ
วิว วิว
เอาอย่าง
เอาไปล้างหรือ
นี่นะคะ น้องๆก็ทวนท่ากันใหญ่เลยนะคะ ฮึบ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  นี่ พอว่าพอท่านี้ปุ๊บหลงหมดเลย <laughs> เอามาพอท่านี้ปุ๊บหลงเลยตั้งสิไปใส่ต่อ
จิ้มไหม หนึ่งสองสามสี่
เอ เบื้องหลังเบื้องหลังอ่ะเดี๋ยวเรามาชมฝั่งนี้นะคะ เรามาดู มุมนี้กันบ้าง มุมอันนี้คือแถวหน้าเขาซ้อมกันนะคะ เรามาดู ด้านหลังว่า ความแตกต่าง อันนั้นอันนั้นเพิ่นตั้งใจซ้อมความแตกต่างมาเบิ่งฟังนี่ค่ะเฮ็ดหยัง
กินค่ะ
ความภูมิใจ
มาม่าค่ะ
ฝั่งนั้นเขาทวนท่ากันแบบจริงจังมากเลยนะ ฝั่งนี้คือ
เติมพลัง
เติมพลังอย่างจริงจัง
เขาบอกเย็นๆใช่ไหมคะ
อุ้ย
แต่มันไม่เย็น
เพิ่นบ่ได้ให้โฆษณาเฮา
แต่มันไม่เย็นอ่ะ
ก็จะเป็นบอลลูน
เสือก
เอาน้ำแข็งอยู่ในลังมาใส่เพิ่นของแกแซ่นานเบิดเวลาแล้ว
มันก็จะแต่วังไรใด
วือ
เร็วครับ
เขาต่อท่าต่อนะคะ
ผู้หญิง ผู้หญิงมาหลังเต็นท์ครูนี่ควรให้หน่อยแป๊บนึง ผู้ชายอย่างเดียวครับที่ขึ้นบนเวที
ไม่อาจจะผู้ชาย
เอาบอก
มาหาทวนทาง
ได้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 
ผู้หญิงควรท่าก่อน
ขออนุญาตไปร้องเพลงนะคะครู
<laughs>
อ่าเพชรบินเลย
ลูกสาวครูยูส จะทวนท้ากันแล้วอันนี้ครูยูสก็จะเก็บลายเพลงนี้แบบฉ่ำมากพรุ่งนี้นะคะ
มาแม่มาแม่
มาแม่มาแม่ผู้อื่นว่าเออ